ซูซื่อเป็นกวี นักเขียนและนักการเมืองที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน เขาเคยประพันธ์ผลงานชื่อ ครั้งแรกที่ได้เยือนผาแดงเอาไว้ว่า สิ่งต่างๆในจักรวาลนี้ล้วนมีเจ้าของ และถ้าไม่ใช่ของข้าก็ไม่อาจเอามาได้แม้เศษเสี้ยว แต่สำหรับสายลมเย็นเหนือคงคา จันทราสุขใสเหนือเนินเขาที่เปรียบดังเพลงกล่อมหู ดังสีสันให้ดวงตานั้น ทุกคนต่างรับรู้และรับสุขได้ตลอดไป โดยไม่ต้องหาซื้อ นี่คือสิ่งล้ำค่าซึ่งพระผู้สร้างประทานให้มาอย่างไม่รู้สิ้น ให้มนุษย์เราอาจชื่นชมร่วมกันได้ แม้ซูซื่ออาจไม่เคยมีโอกาสได้ยินกิตติคุณ แต่ผลงานชิ้นเอกนี้ก็บ่งชี้ว่าภายในของเขารับรู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่เรามีล้วนได้รับมาจากพระผู้สร้าง แม้จะผ่านมานานกว่า 900 ปีแล้ว ผู้อ่านในวันนี้ก็ยังสัมผัสถึงความรู้สึกของเขาได้ และได้แต่อัศจรรย์ใจกับคำบรรยายและความเข้าใจอันลึกซึ้งของเขา แม้คนตาบอดจะไม่เห็นสีสันและคนหูหนวกจะไม่ได้ยินเสียงเพลง แต่สีสันและเสียงเพลงยังคงมีอยู่จริง หนังสือโรมในพระคัมภีร์กล่าวว่า ด้วยว่าฤทธานุภาพอันนิรันดร์และลักษณะพิเศษแห่งสภาพพระเจ้าของพระองค์ที่มองไม่เห็นนั้น ก็ได้ปรากฏชัดในสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ตั้งแต่แรกสร้างโลก ฉะนั้นมนุษย์จึงรู้ได้โดยไม่มีข้อที่จะแก้ตัว คุณผู้ชมคะ ตราบใดที่เราใช้ประสาทสัมผัสที่ถูกต้อง เราย่อมจะเพลิดเพลินกับสายลมพัดพา จันทราสุขใส ทิวทัศน์สวยล้ำ สำเนียงไพเราะได้ สิ่งทรงสร้างทั้งปวง ทั้งภูมิทัศน์ที่งดงาม และสรรพสัตว์หลายรูปแบบหลากสีสัน ล้วนแสดงถึงพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่เบื้องหลังของสิ่งเหล่านี้ และยืนยันว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ จึงทรงสร้างและตระเตรียมทุกสิ่งในจักรวาลนี้ให้เราได้ชื่นชม แม้เราอาจมองไม่เห็นพระเจ้าด้วยตาเหมือนกับที่เรามองไม่เห็นรังสีอินฟราเรด รังสีอัลตราไวโอเลตหรือความรัก แต่คุณผู้ชมคะ พระคัมภีร์กล่าวว่าความเชื่อคือการแปลสภาพสิ่งที่เราหวังไว้ให้เป็นแก่นสาร คือความมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริง นั่นแสดงว่าเราสามารถพิสูจน์และรับรู้ถึงสิ่งต่างๆที่เป็นของพระเจ้าได้โดยความเชื่อ เราจึงเป็นสุขยิ่งนัก เพราะนอกจากเราจะชื่นชมกับสิ่งล้ำค่าในจักรวาลที่ประทานให้มาอย่างไม่รู้สิ้น ดังที่ซูซื่อได้บรรยายไว้แล้ว เรายังสามารถมีส่วนในชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นนิรันดร์และไม่อาจร่วงโรยได้ด้วย พระคัมภีร์ยังกล่าวว่าทุกคนที่ร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็รอด ให้เรามาร้องเรียกพระองค์ว่า โอ้องค์พระเยซูเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อพระองค์ ข้าพเจ้าขอต้อนรับพระองค์ ข้าพเจ้าต้องการได้รับการไถ่ที่นิรันดร์และรับสุขพระองค์เป็นสิ่งล้ำค่าที่ไม่มีขอบเขตที่จำกัดนี้